โย่สวัสดี ผม dek-nuad คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำอ่าบิวจอไปเนาะเป็นปืน meta มหาชนอ่า แล้วก็มาในคลิปนี้ผมก็อยากจะกลับมาทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำนั่นก็คือปืนที่ไม่อยู่ในกระแสนะครับ ปืนที่ไม่มีคนมอง ปืนที่อ่าทุกคนคิดว่ามันน่าจะกาก ซึ่งจริงๆแล้วคุณก็อาจจะคิดไม่ผิดซะทีเดียวครับผม จริงๆมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะอ่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถึงมันจะไม่เก่งแต่มันก็มีบางอย่างมันมี mechanic ที่น่าสนใจ มันมีความสนุกและความน่าตื่นตาตื่นใจแตกต่างจากปืนอื่นๆที่เป็น meta เนาะอ๋อใช่แหละเอ่อปืน meta อย่างแบบอย่างจอเออมันตื่นตาตื่นใจอยู่แล้วไอ้นั้นมันยิงเป็นระเบิดไงตูมตูมตูมแม่งเทชิบหาย แต่หมายถึงอ่าปืนไฟฟ้าปืน shrapnel อะไรพวกเนี้ยครับที่แบบว่ามันยิงแล้วเอฟเฟกต์มันกระปิดเดียวอ่ะเออเราว่าดูแล้วแบบมันไม่ค่อยแฟนตาซีเลยวะ เออแต่ว่าปืนนี้มันไม่ใช่ครับคุณผู้ชมปืนนี้เป็นปืนที่ผมเรียกได้ว่าผมชอบมากเลยนะชอบจริงๆชอบจากใจเลยและสาเหตุที่ผมทำคลิปเนี้ยหรือหยิบปืนนี้มาเล่นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความชอบส่วนตัวจริงๆซะทั้งหมดซะทีเดียวเนาะ จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เพื่อนผมอ่ะมันหยิบปืน snipe bounce มาแล้วมันเล่น ไม่เกิดแล้วมันก็นั่งด่า bounce แม่งทั้งวันทั้งคืนด่าอยู่อย่างนั้นเป็นเดือนอ่ะเออผมก็เลยแบบมันมันน่าอย่างวะเนี่ยมันมันจะกากขนาดนั้นเลยก็เลยได้ลองกับตัวเองไปเลยแล้วกันว่าเชี่ยมัน bounce มันกากเหรอคือโดยทางพื้นฐานแล้วปืน bounce เป็นปืนที่ถูกสร้างมาเพื่อเคลียร์ลูกน้องใช่ไหมครับมันจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายให้ยิงไปแล้วก็ชิ่งไปหาตัวถัดไปนึกออกใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าใน build ที่ผมทำเนี่ยมันเป็น build ที่เราไม่จำเป็นต้องให้ศัตรูมีจำนวนหลายตัว เราสามารถเปลี่ยนตัวเองไปเป็นเป้าให้ชิ่งได้ครับผม นั่นทำให้การเล่นปืนเนี่ยมันสนุกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับและถ้าคุณผู้ชมกดเข้ามาในคลิปนี้เพียงเพราะ damage ที่ผมแปะไว้บนหน้าปกคลิปนะผมจะบอกเลยว่า <laughs> มึงโดนหลอกไร้สัตว์ <laughs> เฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิปเรามาดูกันก่อนว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่าเออก็อย่าอย่ารีบตัดสินใจปิดคลิปไป <laughs> โอเคนะทุกคนมาเดี๋ยวผมจะพาเข้าเรื่องละ งั้นเรามาเริ่มจาก การลอง damage กับหุ่นก่อนเลยเนาะตามพิธีรีตองในทุกๆคลิปเราก็จะมา pattern นี้อ่า ขวานก่อนแปะ mark นะครับแล้วก็ลูดหัว เนี่ยครับเนี่ยมันสามารถที่จะชิ่งกับตัวผมเองได้เว้ยชิ่งมาชิ่งกลับไปกลับไปกลับอยู่อย่างเงี้ยครับมันชิ่งได้ประมาณสามครั้งมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะด้วยปืนเนี่ยเออ แล้ว อ่าเมื่อ mechanic มันติดเนี่ย อ่าในฮิตที่หกอ่ะจาก mod ที่ผมใส่มันจะทำให้อ่านัดนั้นอ่ะนัดที่ชิ่งอ่ะเป็น critical แน่นอนครับมัน damage มันจะเด้งประมาณ สองสามหมื่นเลยนะครับซึ่งค่อนข้างแรงและน่าประทับใจมาก นะครับ อันนี้ผมกิน buff นะ buff บวก cri damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage ก็จะโดนดึงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เก้าพัน แล้วโอ้ย แต่โอ้โห กว่าแบบ ดี พี เอส หกหมื่น นะครับ หกหมื่นสี่พัน ถ้าใช้ได้ครับ ยังไม่ได้เรียกสัตว์ ยังไม่ได้เรียกโปเกมอนเนาะ ยังไม่ได้เรียกหมา นะครับ อันนี้มาใหม่ อันนี้เรียกหมานะ เรียกสัตว์ สัตว์เวลห้าเด้อ บอกทุกคลิปเลย อ่า mark ใช้ขวานใช้ mark แล้วก็ลูดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ มันชิ่งกับหมาได้ด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวครับ ดี พี เอส หนึ่งแสน แต่ปัญหาของปืนนี้จริงๆแล้วอะครับ มัน มันไม่ได้อยู่ที่ damage แรงไม่แรงนะครับ จริงๆแล้วปัญหาของปืนเนี้ย มันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ครับ คือถ้าเซิร์ฟเวอร์มัน lag อะแล้วเล่น build นี้เหมือนผมนะ build เนี้ยทุกครั้งที่มันชิ่งกับเพื่อนหรือชิ่งกับตัวเองอะเราจะได้กระสุนเข้า magazine หนึ่งนัดเว้ย แต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือพอมันเซิร์ฟ lag อะ มันเด้งช้าเว้ยคุณผู้ชม แล้วกระสุนมันเข้าไม่ทันหรือบางครั้ง มันเกิดการเด้งแต่เราไม่ได้กระสุนคืนเว้ย นั่นแหละมันเลยเป็นปัญหาที่ทำให้ build นี้ เล่นได้ค่อนข้างยากนะปัจจุบันเนาะ แต่ผมคิดว่าถ้าถ้าเน็ตเอ้ยไม่ใช่เน็ตหรือมันเป็นที่เน็ตกูวะ เออแต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันไม่ได้มีปัญหา lag ยับขนาดเนี้ยผมว่าปืนเนี้ยค่อนข้างตึงเว้ย มัน loop กระสุนได้ในช่วงครึ่งแม็กท้ายเว้ย เนี่ยดูความสามารถของมันนะ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเด้งใช่ไหม แล้วก็เมื่อเวลาเรายิงจุดอ่อนอ่ะ มันจะเพิ่มโอกาสอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก base การชิ่งของมันใช่ไหม เออ แล้วเมื่อ magazine เหลือต่ำกว่าครึ่ง มันจะยิงทีชิ่งอ่ะ มันจะชิ่งหนึ่งทีเว้ย มันจะไปบวกกับกางเกงของเขาที่บอกว่าสามารถ เอ่อ เวลา เวลามันชิ่ง มันจะชิ่งอีกรอบหนึ่ง และ damage การชิ่งอ่ะจะเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ย ปกติแล้วเบลสามารถจะชิ่งเบาลงเรื่อยๆใช่ไหม แต่ถ้าใส่กางเกงเนี่ย มันจะชิ่งมันจะแรงขึ้นเว้ย เออ นั่นแหละ มันทำให้ เอ่อกระสุนที่ไปกลับไปกลับระหว่างเรากับเป้าหมายอ่ะเออมันค่อนข้างแรงจนน่าตกใจเลยเว้ยบางครั้งมันเด้งเด้งไปสามหมื่นกว่าได้เลยนะเออซึ่งมันน่าตกใจจริงอันเนี้ยผมผมเล่นมาผมเรียกได้ว่าประทับใจมากในส่วน calibrate ผมเล่นเป็น Assault นะครับบวก Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดอ่า magazine ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดความแม่นยำลง ห้าสิบ แล้วก็ cri rate คู่นะครับจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำตัวนี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเสียเยอะเกินนะเนาะเออแต่ผมไม่มีดีกว่านี้ไงก็ขออภัยด้วยครับผมส่วน mod อาวุธเป็น not throw away your shot นะครับเอ่อคือมันจะทำให้เราสามารถยิงชิ่งกับพันธมิตรของเราได้รวมถึงตัวเราเองด้วยเนาะส่วนอ่า sub stat อ่ะผมเลือกใช้เป็นเพิ่มความแรงในการชิ่งนะครับกับเพิ่มอัตราการติดชิ่งเนาะทำให้เราติดชิ่งได้บ่อยขึ้น ในส่วนของปืนรองนะครับก็ยังเป็น Wi-Fi เจ้าเก่าเนาะอ่าแล้วก็ขวานแล้วก็ใส่เป็นสี่ Lone Wolf นะครับผมแล้วก็หนึ่ง Bastille แล้วก็หนึ่ง key กางเกงเนาะ key อ่าชิ่งแล้วก็ของก็เหมือนเดิมนะครับผมแปะ mark ติด cri แรงแล้วก็อยู่ใน warfare cri แรงขึ้น weapon damage เพิ่มขึ้นเนาะของขวาน ก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ไอ้ mod ตัวเนี้ยผมเล่นเป็น cri เนาะแต่จริงๆผมอยากจะลองอ่าสาย weak spot เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้แลกเสื้อไว้ผมก็เลยเออเอามาให้ดูก่อนละกันสำหรับสาย cri อ่าหมวกผมใส่เป็นโมเมนตัมนะครับผมเน้นไปที่ crit damage กับ magazine หน้ากากก็เป็นอ่า Precious Bounce เออเน้นไปที่โอกาสการติด bounce นะครับ ใน mod ตัวนี้ครับ ก็ทุกครั้งที่มันเด้ง หก ครั้งเนาะครั้งที่ หก มันจะ cri แน่นอนนะ เสื้อเป็น critical สีฟ้านะ cri rate cri damage อ่ากางเกงเป็น Deadshot เหมือนเดิมครับผมอ่าผมไม่มีของที่ดีกว่านี้นะมันโง่ๆหน่อยอ่าแต่เน้นไปที่ magazine กับ cri damage นั่นแหละครับ มือก็ cri amplifier นะครับ เน้นไปที่ cri damage เหมือนเดิม แล้วก็รองรองเท้านี่โอ้โห Covert Advance มาทุกคลิปมาเกือบทุกบิวของดีครับผม มันใช้ง่ายนะคุณผู้ชมที่ดูมาถึงตรงนี้และสังเกตในคลิปนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ถ้าใครสังเกตผมบอกเลยว่า <laughs> เออคุณคงจะรู้แล้วแหละว่าทำไมผมถึงบอกว่า <laughs> คุณไม่โดนตกจาก damage ที่ผมแปะไว้หน้าปกคลิปเนาะ <laughs> โอเคครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ perk ตัวละครเนาะ อันแรกก็อ่าพวกปืนกลแรงขึ้นเนาะ พวก เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี พวกนี้แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าได้ได้ reload สิบเปอร์เนาะ อ่า ส่วนอันถัดไปผมไม่มีตัวเลือกมากเนาะ ก็เลยต้องเป็นใช้ item อ่า พวกระเบิดแล้วจะทำให้ยิงบอสแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเรียกโปเกมอนแล้วยิงบอสแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันถัดไปนะอันนี้ผมชอบมาก สลับอาวุธหรือ reload ก็จะได้โบนัส damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเมื่อติด bounce นะครับ กระสุน bounce จะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่วิเนาะ อ่า ก็ทำให้ bounce ของเรามันแรงขึ้นนะ ติดง่ายอยู่ละ ใช้ง่ายๆเลย อันนี้ steady hand นะครับ แปะยิงซ้ำ mark และจะจุดอ่อนแรงขึ้น ยี่สิบ เปอร์ ถัดไป bounty hunter นะครับ ก็ฆ่ามอนได้ จะได้โบนัส damage ยี่สิบห้า เปอร์ แล้วก็ยิงจุดอ่อนแรงขึ้น สามสิบห้า เปอร์ เพราะยิงยังไงมันก็โดนตัวอื่นตายอยู่แล้ว แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นของ bounce นะครับ stack damage bounce สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เกิดการ bounce นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าพูดถึง bounce เราคงจะมองข้ามสิ่งนี้ไม่ได้เนาะ bounce เนี่ยเป็นปืน พี วี พี นะครับ เอาจริงๆแล้วอ่ะ มันสามารถที่จะยิงรถแล้วมันชิ่งไปหาคนที่อยู่ใกล้รถได้ครับ รถของศัตรูนะ เออ ใน พี วี พี นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะ บางคนเขาใช้รถเป็นกำบังไงคุณ แล้วเขายิงอัดรถแล้วมันชิ่งไปหาคนขับได้ มันชิ่งไปหาคนข้างๆได้ และที่สำคัญครับ หลุมดำไม่สามารถดูดกระสุนของ bounce ได้นะครับ ต่อให้เรายิงอัดหลุมดำอย่างนี้นะครับ ยิงอัดใส่พื้น หลุมดำดูดเข้าไปที่หลุมดำและชิ่งใส่เจ้าของเขาเองเนี่ยครับ หลุมดำที่ดูดแค่กระสุนไม่ดูดอะไรเอ่ย นอกจากกระสุนนะครับ ไม่ดูดสิ่งรอบข้าง เป็นการฝืนธรรมชาติ เป็นการแหกกฎธรรมชาติใช่ไหมครับ กระสุนที่ชิ่งไปกลับไปกลับได้ ก็เป็นการแหกกฎธรรมชาติ เมื่อของแหกกฎธรรมชาติสองอย่างมาเจอกัน แม่งกลายเป็นพายุกระสุนแบบงงๆ ผมแม่งโคตรชอบเลย แล้วแม่งอย่างเบียวอะผมชอบมากอันเนี้ย และต่อมาเราจะมาพูดถึง พี วี อี นะครับ ในสัปดาห์นี้ผมปวดหัวมากเลยผมจะเอาไปทดสอบให้แบบเห็น damage แบบเน้นๆก็ยากเหลือเกิน เพราะว่าแบบกดมันแบบตัด damage ผมยับ เออ แต่ถึงอย่างนั้นปืนนี้ก็ยังพอมีดีอยู่บ้างนะครับ มันก็ยังเล่นสนุกแล้วก็เล่นได้นะ ในมุมมองผมมันมันเล่นได้เลยแหละ แค่มันอาจจะไม่ได้แรงระดับ meta ในตอนปัจจุบันนะครับ เพราะปัจจุบันนี้คือมันมันเก่งเกินไปจริงสำหรับจอ Corrosion Outer Space นะครับ ถามจริงมันโดน nerf จริงเหรอ ไอ้พวกเนี้ยผมงงมากเลยท่านสุดท้ายแล้ว perk ประจำเซิร์ฟเวอร์ hard นะครับ ใน hard server เนาะผมเล่นใน hard เนาะ perk บางคนอาจจะไม่เหมือนของผมนะ เพราะผมเล่นใน hard เออมันอำนวยกับการเล่นอ่าระเบิดอะครับ build ระเบิดแล้วก็ build ไฟฟ้ามากจนเกินไปครับผมมัน มันไม่ค่อยจะเห็นหัวพวกบิวกายภาพเท่าไหร่เนาะและอีกอย่างหนึ่งอะคือกายภาพอะมันมีข้อเสียเปรียบใหญ่หลวงอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ มัน มันกินอาหารได้แค่ช่องเนื้อนะครับ ช่องช่อง critical damage หรือยิงจุดอ่อนนะครับ แล้วมันก็ได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะในขณะที่ปืนแบบจอหรือแบบ corrosion เงี้ยครับ หรือปืนธาตุจ๋าๆเลยอ่ะมันกินได้สองฝั่งไงคุณ มันกินได้ทั้งบวกธาตุ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม status damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะของบิมบิมคอเนาะ กับอีกชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะกินเป็นอะไรก็ได้ไหมคุณผู้ชม ถ้าถ้าเป็น corrosion กับจออ่ะมันเป็นบิว cri ไง เป็น cri ธาตุใช่ไหมเขากินธาตุละหนึ่งแล้วเขาก็กิน cri damage ต่ออีกหนึ่งเท่ากับว่าการยิงของเขาอ่ะจะแรงทั้งกายภาพและธาตุไง เออหรือแบบ อาวุธที่เป็นธาตุ pure อย่างอ่าพวก อ่าปืนบูมบูมเงี้ยหรือว่าเป็นอ่า outer space ใช่ไหมครับที่เขาจะเน้นธาตุ pure ไปเลยเออแต่ถึงอย่างนั้นอ่ะเขาก็สามารถกินแบบอ่ายิงจุดอ่อนแรงขึ้นมันก็มันก็ส่งผลให้กระสุนมันแรงขึ้นอยู่ดีครับ ถึงจะเพิ่มไม่มากแต่มันแต่ด้วย fire rate ระดับนั้นนะคุณ มันก็ยังถือว่าดึง damage ได้ค่อนข้างโอเคดีกว่าการที่เรากินอะไรไม่ได้เลยในช่องน้ำของพวกปืนกายภาพเนาะ ผมเลยมองว่าปืนเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เหมาะในบางเซิร์ฟเวอร์นะ จริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะหรอกจริงผมเล่นนี่ก็ถือว่าค่อนข้างฝืนนะสำหรับการเอาปืนเนี้ยมาเล่น พี วี อี แต่การยิงบอสเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่นะครับ มันก็สามารถที่จะลูด one clip ได้อยู่เหมือนกัน เนี่ยแล้วก็เหมือนเดิมครับแปะไฟเรียกหมาเนาะแล้วก็ลูดจุดอ่อนเอา เห็นไหมครับกระสุนผมเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเห็นปะเห็นปะเนี่ยอ่าไง เล่นได้คุณเล่นได้แต่ว่า อาจจะต้องเลือกเป้าหมายหน่อยนะครับ ต้องเป็นเป้าหมายที่เรายิงจุดอ่อนง่ายๆนะ ถ้าเป็นตัวที่แบบจุดอ่อนยากๆ แล้วถ้ายิงจุดอื่นยิงไม่เข้าอย่างตัวบอสของนั่นเนี่ยเนาะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยครับ คือมันเป็นปัญหามากเลย ทั้งๆที่ว่าปืนเนี่ยมันถูกสร้างมาให้มีโบนัส damage เพิ่มขึ้นเวลายิงพวกตุ่มสิวนะ แต่ว่าปัญหามันขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยครับ ตรงที่เรายิงจุดอ่อนมันยาก และการชิ่งเนี่ยมันไม่ได้ mark ไปที่จุดอ่อนเนาะ เพราะผมไม่ได้ใส่ mod mark จุดอ่อนไว้อะหมายถึงว่ามันไม่ได้ชิ่งเข้าจุดอ่อนก่อน มันเลยทำให้แบบเวลามันชิ่งมันไม่เข้าจุดอ่อนไง พอมันไม่เข้าจุดอ่อนปุ๊บ อ่าเบาเลย <laughs> อึ้งเลย มันเลยทำอะไรแบบนั้นไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ครับผม เลยเป็นปัญหาเนาะ และมันเกิดมาเป็น เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี เนี่ยระยะวางผลมันค่อนข้างสั้นเนาะเหมือนกับลูกซองนั่นแหละเออมันเลยทำให้แบบยิงไกลๆได้ damage ค่อนข้างห่วยแตกด้วยนี่ครับเนี่ยเบามากเลยถ้ายิงไกลๆใช่ไหมนี่คือข้อเสียนะครับ อันนี้คือ เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะกับการเล่นอันนี้และด้วยความที่ผมเล่นต้องชิ่งตัวเองใช่ไหมผมก็เลยต้องเอาตัวเองไปแบบ skinship กับมันซะหน่อยเพื่อให้แบบเกิดการชิ่งไปกลับไปกลับเนาะเพื่อแบบรีกระสุน แต่เนี่ยในบางครั้งแบบอย่างเมื่อกี้ผมยิงใช่ไหม เหลือกระสุนในรังเพลิงยี่สิบเอ็ดนัดนะเว้ยแต่เซิร์ฟเวอร์มันกลับมองว่ากระสุนของผมหมดไปแล้วเว้ยแล้วผมก็เลย reload ตอนยี่สิบเอ็ดนัดผมไม่ได้กด reload นะมัน reload เอง เออ นี่แหละครับข้อเสียที่ผมบอกว่ามันบางครั้งมันมันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ด้วยปืนพวกเนี้ย โหแล้วแบบไม่ต้องไปคุยเรื่องตอน Prime War นะครับหนักเลยอันนั้นอ่ะคือมันไม่ชิงสักนัดเลยเว้ยแล้ว แล้วว่าไงเดี๋ยวคือคือตอนนั้นผมยิงได้นัดละหมื่นเจ็ดเลยนะแบบรูดปึ๊ดหมื่นเจ็ดรัวๆแต่แบบสรุปคะแนนออกมารู้ไหมคุณผู้ชมมันขึ้นบอกว่าผมมี damage แค่แสนเดียวอ่ะคือคิดคิดเอาเองอ่ะคุณผู้ชมว่าเกมแม่ง เกมแม่งแบบว่าเซิร์ฟแบบมีปัญหาขนาดนั้นนะเราไม่ใช่กับทุกปืนนะครับที่จะไปแข่งใน Prime War ได้ผมแนะนำนะถ้าคุณอยากจะแข่ง damage ใน Prime War เล่น instant damage ครับพวกระเบิดไฟฟ้าครับเพราะมันนับจากไฟฟ้ากับระเบิดเลยนะ จริงๆ damage กายภาพแม่งแทบไม่นับเลยบางทีอ่ะ แบบก่อนหน้านี้เพื่อนผมเล่น Predator Predator ยิงนัดละสองหมื่น ใส่หัว บอสใช่ปะสรุปคะแนนออกมาคือมันยิงไปสอง mag อะ mag ละแบบ ร้อยนัดอะ คำนวณยังไงมันก็ต้องเยอะใช่ไหมเออแต่ออกมาจริงๆ damage แม่งไม่ได้เรื่องเลยคุณผู้ชม นั่นแหละครับ เนี่ย มันก็มีดีอยู่บ้างนะสำหรับปืนเนี้ยคือ คือถ้าเราเรียกโปเกมอนใช่ไหมบางทีเราไม่ต้องเข้าไปชิดขนาดนั้นน่ะเราแบบให้มันยิงชิ่งกับหมาเราได้ไงแล้วแบบ work อยู่ ก็เนี่ยครับ ยิงบงยิงบอสก็ ไอ้ยิงลูกน้องอ่ะลงตัวอยู่แล้วเพราะว่าของผมมันโบนัสยิงลูกน้องแรงเนาะนั่นแหละ แต่อันเนี้ยคือเวลายิงบอสผมไม่มีโบนัสยิงบอสเลยนะมีหกเปอร์เซ็นต์เองมั้งโคตรแบบโคตรเบาเบาจัดเบา เบาน่าเกลียดเออแต่มันก็พอเล่นได้ครับผมถึงจะแบบไม่ได้เวอร์มากขนาดนั้นอ่านี่ครับ แล้วก็กดด่านนี้ก็น่าปวดหัวครับต้องลูดหัวเท่านั้นไม่งั้นไม่เข้าเนี่ยโคตรปวดหัวเลยเนี่ยครับ ไม่แย่ไม่แย่ขนาดนั้น ปัญหาของการเล่นก็คือเนี่ยครับตัวไหนถ้าตัวไหนมีโล่มีจุดอ่อนที่เป็นการป้องกันเนี่ยการ bounce ของเรานี่แทบจะไร้ค่าเลยเนาะอันนี้ผมมายิงให้ดู อ่าต่อมาก็นี่ครับตัว test damage สุดเรียวหมากับกดเหมือนเดิมเหมือนกับคลิปที่แล้วเพราะว่ายังไม่เปลี่ยนสัปดาห์เนาะ อ่าเหมือนเดิมครับเซตเรียบร้อยปล่อยหมาอย่ารีบปล่อยนะครับรอมันกระโดดมาก่อนค่อยปล่อยนะครับยิงตกทีละ แปดพันเก้าร้อย นะถ้าแบบ อยู่ในระยะที่ถูกต้อง condition ถูกต้องหมากัดแล้วหนึ่งทีเนี่ย damage ก็ไม่ขี้เหร่ขนาดนั้นครับผมแต่ถึงอย่างนั้น การตีหมาคนเดียวเนี่ยก็ถือเป็นการที่แบบ ว่าไงดีเราเซตยากเกินไปอ่ะในในหลายๆจังหวะนะผมรู้สึกว่ามันเซตยากเกินไปหมาเราก็กัดได้อย่างมากก็ทีสองทีเท่านั้นแหละไม่งั้นก็ bug ละ แม่งก็ยืนเอ๋อละหมาผมอะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบอสเนี่ยมันแทบจะการันตีตีเราโดนเกือบทุกครั้งเลยมันทำให้เราเสียเลือดแล้วก็ต้องแบบเสียแอนิเมชันไปฮิวเนาะเสียเวลามาก นะครับ เจ็บเก่งเจ็บเก่งมาก ไอ้เจ้าหมาเหี้ย ก็ ผมกำลังสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าเล่นเป็น build อ่า weak spot เนี่ยมันจะแรงกว่านี้ไหม มันจะน่าสนใจกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นแล้วไม่ถนัดการยิงจุดอ่อนเพราะผมปกติผมไม่ได้เล่น เอฟ พี เอส เนาะ ปกติผมจะเล่นพวกเกมจัดทีม อาร์ พี จี เลยพวกนั้นซะมากกว่า การเล่นเกมแนวนี้ผมเลยจะเข้าใจได้ง่ายกว่า เพราะว่า อ่า มันมัน base อาร์ พี จี อ่ะคุณผู้ชม อืมเราเปิดจุด เปิดจุดสิครับ เราไม่เปิดเฉย โอเคครับ เปิดละ นะครับ แบบ อ่า <laughs> บางครั้งมันก็ยิงแล้วมันก็ชิ่งไปโดนลูกน้องนะ เออเนี่ย แต่แบบ มัน มัน มันควรจะทำได้ดีกว่านี้เนาะ แต่ปัญหาก็คือเวลาหมามันทิ้งคริสตัลอ่ะ มัน เออ มันนับ มันนับว่าเป็นศัตรูเว้ย แต่มันเป็นศัตรูแบบ immortal object ไงคุณผู้ชม มันเสียอัตราการชิ่งฟรีอ่ะ บางทีแบบมันควรจะชิ่งมาที่ผมแล้วได้กระสุนเนาะ แต่มันดันไปชิ่งลงคริสตัลแล้วก็เข้าบอสคืนเงี้ย เออ ผมก็อดได้กระสุนคืน ทำให้กระสุนผมหมดเร็วมาก แต่อะไรแบบเนี้ยมันจะปัญหาอะไรแบบนี้มันจะหมดไปครับ ถ้ามัน ถ้ามันเล่นกับ อ่า คนอื่นนะ เล่นแบบแบบมีคนอื่นหลายๆคนในห้องอ่ะ แล้วเป็นพวกแบบบิวยืนชิดพวกลูกทรงลูกซองอ่ะ เออ มันจะทำให้แบบว่าชิ่งใส่กับเพื่อน แล้วก็เนี่ยเนี่ยชิ่งกับประตูได้นะครับ ชิ่งกับประตูได้ เนี่ยเห็นปะ มันเป็นวิวที่ดูแล้วมันดูดูดูสนุกอ่ะ ผมผมผมชอบนะแบบกระสุนแบบเด้งไปเด้งมา <laughs> มันเจ๋งออก <laughs> ผมไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้ในเกมอื่นแบบอย่างเกม First Descendant นี่ผมไปเล่นก่อนนะเนี่ยผมรู้สึกว่าปืนแม่งไม่แฟนตาซีเลย ผมไปเล่นเกมนี้แม่งโอ้ทำไมเกมปืนเกมนี้ไม่แฟนตาซีไม่ติดใจชิบหาย โอเคครับ อืมเดี๋ยวก็ดูไป นะครับ อย่าไปลูกไกลๆนะครับ เอส เอ็ม จี อย่างนี้เป็นการเล่นที่ไม่ถูกต้องนะ เนี่ย มันจะเบาครับ อืมแล้วก็เข้าจุดอ่อนไป นะครับ ปืนนี้ก็เล่นได้ โซโล่ได้ครับ damage ก็ไม่ไม่ขี้เหร่ขนาดนั้นเนาะ โบนัส damage กับบอส หกเปอร์เซ็นต์ ก็ยิงได้ประมาณนี้ก็ผมว่าก็พอได้นะ ไม่รู้ว่ะ มันก็ อาจจะไม่แย่ขนาดนั้นมั้ง ไม่รู้ ปกติคุณผู้ชมคิดว่า damage เท่าไหร่มันคือมันคือโอเค ก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันสำหรับ เอส เอ็ม จี ด้วยความที่ fire rate มันสูงนะ มันก็ damage ประมาณนี้ก็พอได้มั้ง แต่นั่นแหละครับ คือปืนเนี้ยอาจจะอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการ พี วี อี ขนาดนั้นเนาะ แล้วการที่ผมเล่นอ่าปืนเนี้ยมันก็ มันก็เป็นเรื่องของใจล้วนๆครับ เป็นการฝืนเล่น <laughs> ผมเล่นสนุกจริง เรื่องคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่คุณชอบหรือเปล่าด้วย ในส่วนเนี้ย แต่เรื่องความแรงอ่ะ อาจจะแบบไปแข่งกับ ปืน meta มหาชนไม่ไหวหรอก แต่ความสนุกเนี่ยผมยกให้เลย มัน <laughs> มันเพลินตา ดูดิคุณผู้ชม ดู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 เนี่ยชิ่งใส่เราแล้วก็เด้งกลับไป จึ๊บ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 ตลกดี ได้เห็นปะ นี่ ถ้าโชคดีแบบเซิร์ฟไม่ lag อ่ะ แบบเรายัดจุดอ่อนรัวๆอย่างเงี้ยแบบบางครั้งกระสุนมัน infinity เลยนะ ตอนครึ่งแม็กทายอ่ะ บวกกับโมเมนตัมเราอ่ะ โมเมนตัมเรามันแรงแรงครึ่งแม็กทายด้วย โคตรเกลียดเลยท่าดู ปับปับปับ ได้เวลาตายแล้วไอ้เจ้าหมาน้อย ตายซะเถอะเออ ตายสักที โอเคครับสุดท้ายนี้ปืนนี้จะคุ้มค่าหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมจะตัดสินใจเนาะแล้วก็ อ่าผมฝากไว้นะกันนะครับว่าเออก็อย่าเพิ่งไปว่าปืนอะไรมันกากจากการที่มันเป็น key skill เดียวกันนะครับ คือปืนนี้มันไม่ได้แย่เว้ยถ้าเทียบกับสไนชิ่งแล้วสไนชิ่งก็ไม่ได้แย่นะเอาจริงๆอ่ะ เออแต่การที่แบบเราเล่นไม่เกิดเองอ่ะเราว่าปืนมันกากตั้งแต่แบบยังไม่เคยไปแตะปืนอื่นเลยอ่ะที่เป็น key เดียวกันแล้วว่ากากเนี่ยผม ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยว่ะ เออแล้วก็อ่า มันจะจบซีซั่นเอ้ยไม่ใช่จบซีซั่นอ่าซีซั่นใหม่กำลังจะมาแล้วครับอีกสามวันก็ถ้าใครอยากจะให้ผมทำบิวอะไรก็ต้องรีบบอกตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะเพราะว่าถ้าซีซั่นใหม่มาปุ๊บอ่าผมย้ายเซิร์ฟแล้วผม ต้องไปนั่งรอ phase หนึ่งสองสามใหม่เงี้ยเออมันมันจะทำคลิปไม่ได้เนาะมันจะไม่มี footage ถ้าอยากเห็นอะไรก็ต้องรีบบอกผมตอนนี้เลยนะโอเคครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด sub กดแชร์กดแม่งทุกอย่างอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจยกเว้นกด unsub นะอย่ากดนะ เออใครกดแล้วโอเคครับคุณเป็นคนที่สุดยอดมากแต่ใครยังไม่กดกดให้ผมด้วยนะโอเคโอเคครับเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งไม่ชัวร์นะว่าจะมีคลิปเร็วๆนี้ไหมเพราะว่าเนาะรอซีซั่นใหม่เลย <laughs> โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย